ดีค่ะ วันนี้นะคะ took zaa กลับยังตลาดกระสินนะคะ เราจะมา เส้นทางใหม่นะคะ เปิดที่ตรงบางปะอินนะคะ ตรง ไม่ต้องตัดไปที่บางปะอิน ไม่ต้องเข้าอยุธยานะคะ ไม่ต้องผ่านสระบุรีนะคะ นี่เป็นเส้นทางที่เขาบอกว่า M6 นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ลองชิดขวาไว้นะคะ แล้วเขาเริ่มเปิดแล้วนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ เส้นทางเสร็จสมบูรณ์แล้วหลังจากใช้ระยะเวลาการก่อสร้าง 2-3 ปีนะคะ ตอนนี้นะคะย่นย่อระยะทางนะคะ ไปยัง M6 นะคะ โคราชนะคะ โดยที่ไม่ต้องผ่านสระบุรีแล้วนะคะ มันว้าวมากๆเลยค่ะ มันว้าวว้าวว้าวเลือดอีสานมันผูกผ่านพี่น้องจะได้เมื่อบานแล้วจะได้ฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ อีสาน นะคะก็มีถ้าใครจะเนี่ยมันเป็นเส้นทางตัดใหม่นะคะ ที่จะไปเชื่อมกับ M6 เลยนะคะ ไม่ต้องฝ่าการจราจรที่ นี่เลยนะคะสระบุรีนครราชสีมาตรงไปนะคะ ถ้าทางออกใครจะออกทางถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ให้ชิดซ้ายนะคะ นี่เป็นเส้นทางใหม่นะคะ เป็นครั้งแรก เราไม่ต้องไปผ่านด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นมจร เราไม่ต้องผ่านหน้ามจรนะคะ เรามาทางด้านหลังนะคะ ซึ่งเขาตัดผ่านมันว้าวมากมากมากนะคะ อยากจะว้าวว้าวว้าวนะคะ ถ้าใครอยากสำรวจเส้นทางนะคะ มาเที่ยวทางอีสานเรียนเชิญนะคะ ปีใหม่นี้นะคะ มาทดลองใช้เส้นทางขับนะคะ M6 ด้วยกันนะคะ ทุกคนมันกว้างมากมันดีมากมันไม่มีรถติดเลยอ่ะ อยากจะกรี๊ดว้าวว้าวว้าวแพนมาดูคนสวยหน่อยค่ะ อ้าวเอาเอาเอา <laughs> ม่วนม่วนม่วนจอย ตรงไปสระบุรี ถ้าใครจะออกทางไปทางสระบุรีทางอยุธยาก็ออกทางซ้ายไปนะคะ อันนี้มาทั่วแคว้นแดนอีสาน มาร่วมงาน ลำหนุ่ม <laughs> นี่คือ จำเนื้อเพลงไม่ได้นะคะ โอเคค่ะ ดูความงดงามนะคะ M6 นะคะ เลิศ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 ดูไฟแสงจันทร์นะคะเลิศมาก ประเทศไทยนี้แบบเจริญมากเลยนะคะทุกคน ดูสิคะ นี่ขนาดเราว่า คือแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าทำถึงอ่ะ ภูมิใจนะคะ ที่เป็นคนไทยนะดูสิ โอ้โห ถนนเส้นทางการคมนาคมนะคะ ดีมากนะคะ ตัดเข้ามานะคะ สู่ M6 นะคะ M6 ก็คือโคราชนะคะ เพื่อที่จะมุ่งหน้าสู่ประตูอีสานก็คือโคราช แล้วก็มุ่งไปที่ขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนมก็ว่ากันไปนะคะพี่น้อง แต่เส้นทางทางอีสานในถนนดีมากนะคะ ทุกคน ถ้าใครอยากมา โฮม มาโฮมมาแซวมาเที่ยวอีสานนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ ถนนดีมาก คนอีสานกระใจดีนะคะพี่น้องเด้อ มากินตำบักหุ่งนะคะ มากินก้อยงัวนะคะ มากินแซ่บๆนำกันนะคะ มากินลาบเป็ดลาบงัว มาเด้อค่ะ มาอ่อนซ่อนอีสานนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ อู้ อู้เลิศว่ะ